มันมึนมันมึนกูโมง บอกครับหอมโหลดมันบอกยากฟัง โอ้ยดอกไม้เอาชีวิตทำให้แมวหมดแล้ว ดอกไม้ปลอม เนี่ย เนี่ยบอกว่าตรงค่ะ เนี่ยของเราทำไมไม่ได้ทำเนี่ย เราทำเองได้ไหม พ่อโต่งก็เป็นช่าง แม่บอกพ่อเลยตอนนั้นแล้วพ่อ กินไหม จ้าแต่เดี๋ยวถามพ่อ ว่าสั่นว่าเฮ็ด
เอ๊ะเป็ดดิ้น ถือไว้
ไม่มีมือแล้ว
สาบาน ไม่อันนั้นไม่เกี่ยวค่ะ
มันจะหล่น
เป็นนางสงกรานต์เดี๋ยวเขาจะหักก่อนหนึ่งสองสาม เอาทำไมทำแบบนี้
เป็นยังไง เป็น
เอา
ก็จะหักทำไม ตึงตึงกัปเวอร์ ถือเอาเนี่ยโอ้ยมันจะหล่นแล้ว
ฮ่าฮ่า
นะ
เอาหล่นอีกอันหนึ่งแล้ว
ทิ้ง
อันนั้นก็หล่นไปแล้ว
เอา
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 สงล้าง
เอาเองจะหักขึ้นช้อนก็หล่น
เออ ขึ้นหอยใส่กันเลยลูกนั่นแหละ
ส่วนแก้ว
ไป
พ่อของเราโอ้ยแม่ก็ของเราไป
แม่ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเอ้าแล้วของเราหาย
พิงไหมลูกแต้มเออพิงสั่นแหละ
เฮ้ย
เออ
ไม่บอกเป็ดโจร
เอา
เอา
ตึงกับ
ทำว่าสิงาที่ตาย
เออเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอานั่นเอาแง่งเอา อันนี้ผิดก็ ตักเตือนอันนี้ถือก็ส่งเสริม
หมดแล้วมันหักตกหมดเลย
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรได้ยัง
ไอ้ที่ส่งยัง นะ
ก็ไอ้น้อยๆของเราไป
เอา
เอาคุณมา
วันเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้ออันนี้ผิดก็สอนเขาอันนี้ถือก็แนะนำเขา
ขอชิมหน่อยได้ไหม ไม่
แล้วเราไปกิน
สิ่งดีๆเอา
กลัวแม่
ก็มีเล่นน่ะเบิ้งเป็นนั่นไอ้เด็กน้อยอยู่เนี่ย
โอ้ย อยากกัดอยู่
เขาจะกลับวันนี้ลาด้วย
อันนี้ต้มแล้วก็นี่ เฒ่าแล้วจักสิเบิ่งได้โดนปานใดบ่ล่ะก็บ่รู้ เบิ่งเอาเด้อ
หนาโง่
<laughs> บ่เป็นหยังดอกเอา
ทำไมแม่แต่เอาไอติมไปวางทำไมไม่ให้ฉันกิน
อะไร